ครับสวัสดีครับทุกคน นี่คือบทลงโทษของคนแพ้นะ แล้วก็
เอามาเทลิตีเอ้ยเอามา
จะได้จำไว้ว่าอยากแข่งกับพี่อีก
ตีเลย
จัดไป 20 ครั้งเร็ว
มาเร็ว
1 2
โอ้สะใจว่ะแกล้งเด็กอ่ะ
3
เออดีดีเร็ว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 มา
4 5
เออ
6
20 ทีนะเร็วเร็ว
7
เหนื่อยแทน
8 9 10 1
ชาลีไม่ขึ้นแล้ว
2 ได้ไหม
อย่าพักเร็วขึ้นมา
3
ยังอีก
ยังอีกยังอีก
4
ยังไม่ลุกอีก
ยังไม่ลุกอีกกินแรงพลอยวะ
ยังไม่ สู้
6
พลอยต้องทำแทนชาลีเนี่ย
ว้าย
7
ชาลีไม่ลุกเลย
อย่า เออนี่ไงช่วยกัน
9
ป้ายังหา
10 20แล้ว
เออสู้
กี่ครั้ง
แกเลยกี่ครั้ง ไม่รู้
ไม่ค่ะ เขาปวดตูดแล้ว มา
9
มาลุกเลย
มาค่ะ เย้ดีงามมา
รู้สึกไงบ้างครับกับการแข่งเราแพ้พี่
ลุกไม่ขึ้น
หนูเลิกเป็นแฟนคลับพี่แล้ว
หนึ่งสองสาม
ตัวโอ๊ยหนูไม่เป็นแฟนคลับพี่
เพื่อนกัน
พลอยรู้สึกไงบ้างกับการแพ้พี่อ่ะ
ไม่ยอม
สนุกมากค่ะ
นี่ไม่ยอมสนุกสิดูอย่างเดียวเลย
สนุกมากเลย
หัวเราะดังมาก
บาย